สาธุค่ะ จะน่าพาคุณผู้ชมมา อ่าขอ โชคลาภ ขอแนวทางน้ำปู แนวทางรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะจินตนากะ มาจากไอ จอมปลวกเนาะค่ะ ไปไทยที่จอมปลวกเอามาฝากคุณผู้ชมแล้วแล้วกะ อ่ามาผ่านเนาะค่ะผ่านศาลปู่ตา ซึ่งตั้งใจว่าสิมาแต่หมู่บ้านค่ะ คุณผู้ชมพอดีเดินทางมาจากสุพรรณบุรีเมื่อยแล้วเนาะค่ะก็เลยบ่ได้มาหมู่บ้านเนาะค่ะวันอังคาร มื้อนี้เป็นวันวันพุธเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เนาะ อ่ามื้อเช้าเพิ่นก็อ่า มีพิธีเนาะค่ะมื้อเช้าได้ยินว่าเพิ่นมีพิธี สาธุปู่ตาเจ้าค่ะ ลูกหลานมา ขอตัวเลขเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานมา มื้อนี้มาขอโชคขอลาภ นำปู่ตา เด้อขออนุญาตบาดคำ ลูกหลานมาบ่ถึง จุดธูปจุดเทียนก่อนค่ะคุณผู้ชม เทียนก่อน โอ้ก็ถอดของไฟสาธุ โอ้ย สาธุปู่ ลูกหลานบ่ได้ตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขะมามิหัง ขอโชคลาภรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าค่ะปู่ค่ะปู่ตาแห่งนี้ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่เด้อเจ้าค่ะ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ฝากคุณผู้ชมทั่วประเทศเจ้าค่ะ ที่เขามาเบิ่งช่อง YouTube จินตนา Channel จินตนามาคราวที่แล้วอ่าได้ไปฝากคุณผู้ชม เข้า สี่หก ตรงๆ เจ้าค่ะ แล้วก็มามื้อนี้จินตนาค่ะมาขอแบบเก่าแบบเดิมเจ้าปู่เจ้าค่ะ ขอให้ปู่ตาเข้าไปถึงกองสลากเด้อปู่เลขที่ลูกหลานจุดมื้อนี้เป็นเลขมีธูปถ้าถ้าเลขออกมาตัวใดก็ขอให้ไปตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อปู่เจ้าค่ะ ให้สิบบานสาหาบานลือให้ได้ซาลือดังๆ ปู่สถานที่แห่งนี้ อยู่ในสถานที่ของปู่ตานี่อ่าให้โชคให้ลาภลูกหลานให้ชื่อเสียงก้องดังถึงลูกถึงหลานถึงคนทั่วไปที่ศรัทธาสาธุลูกหลานเฮ็ดเหี้ยเนาะโอ้ยถือสมถือสาลูกหลานเด้อปู่เด้อแต่ลูกหลานผิดด้วยกายด้วยใจด้วยวาจา หรือเคยเฮ็ดผิดมาก่อนค่ะก็ขอให้ปู่อย่าถือสาเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเดินทางมาเพื่อเอาไปนำเป็นโชคลาภวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมจุดธูปแล้วค่ะงวดที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมงวดที่แล้วจินตนามาค่ะอ่ามาจุดธูปขอปู่ขอปู่ตาในสถานที่แห่งนี้ ปู่ตาให้มาเป็นเลขสองสี่หกค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยหกสองสี่ป่ะค่ะได้ได้หกสองสี่ค่ะ คุณผู้ชมถ้าตัดเลนหรือว่าจับใส่กันเนาะค่ะก็จะได้สองตัวล่างค่ะ คุณผู้ชมนะคะได้สองตัวล่างคือสี่หกค่ะงวดนี้จินตนากะพาคุณผู้ชมมาอธิษฐานเอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม อธิษฐานขอน้ำปูค่ะ ปูในสถานที่แห่งนี้มื้ออื่นเพิ่นก็จะมีเอ่อหมอลำค่ะ มาแสดงเนาะค่ะ แก้บนปู่อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นมีทุกอาทิตย์ค่ะ จินตนากะแวะตลาดถามเพิ่นเนาะค่ะถามผู้เพิ่นเคยมาค่ะเพิ่นก็ถามถือคนอยู่ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเป็นอ่าคณะหมอลำค่ะมาแก้บนค่ะได้ทุกอย่างเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นอ่าลำเป็นลำเป็นนักร้องใช่ไหมคะคุณผู้ชมเป็นนักร้องเป็นหมอลำนำค่ะนะคะเพิ่นเอามาเพิ่นว่ามาแก้บนไปขอปู่เพิ่นโลดว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมจินตนากะเออบอกเพิ่นอยู่ว่าได้มางวดหนึ่งแล้วเนาะค่ะงวดนี้ปู่ก็สิให้อีกคือเก่าเนาะคุณผู้ชมเนาะสาธุเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะรอธูปกันเนาะค่ะเนาะบรรยากาศหม่องเก่าอะค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นบรรยากาศที่เย็นสบายค่ะคุณผู้ชมยุงก็บ่มีถึงจะเป็นป่าแต่ว่าก็ไม่มียุงค่ะจินตนาไปจอมปลวกมาค่ะคุณผู้ชมก็มาแวะขอน้ำปู่คือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าวันที่สิบหกอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะถ้าเห็นแนวทางแล้วก็ไปนำไปซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะอ่าเอามาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะจินตนา Channel ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมทางช่องจินตนา Channel นะคะเพื่อดูแนวทางค่ะอ่าแนวทางตรงนี้นะมื้อนี้เป็นของรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอรัฐบาลไทยแต่ว่ามื้อแลงเป็นลาวพัฒนาถ้าจินตนาลงคลิปไปแล้วถ้าเห็นก็อยากเอาไปเสี่ยงลาวนำก็ก็ลองเบิ่งก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าจินตนาตั้งใจขอรัฐบาลไทยวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้นำไปลงทุนเนาะค่ะเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรอธูปจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมธูปยังไหม้บ่หมดเนาะค่ะเนาะค่ะจินตนากะยังทันได้ลงคลิปที่อ่าไปจอมปลวกมาค่ะคุณผู้ชมขอถ่ายคลิปตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนาะค่ะจังค่อยลงเนาะเพื่อธูปหมดเนาะค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมจินตนาจะขออ่าลูกปิงปองค่ะคุณผู้ชมขอสามตัวก่อนเนาะค่ะวนเก้าครั้งแล้วค่ะคุณผู้ชมได้มาตัวแรกค่ะสี่ค่ะคุณผู้ชมศูนย์ค่ะ คือได้ศูนย์สองเทือเนาะบัดนี้ค่ะคุณผู้ชม ได้ศูนย์สองเทือ อ่ะขอสองตัวค่ะ สาธุ สองตัวค่ะ เลขท้ายสองตัวเจ้าค่ะ ได้เจ็ดค่ะคุณผู้ชม เลขท้ายสองตัวได้เจ็ดค่ะ ได้เก้า จับใส่กันเอาเนาะคุณผู้ชมเนาะ ได้เจ็ดได้เก้า แล้วก็ได้สี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็ได้เจ็ดได้เก้าค่ะคุณผู้ชม เอา สิออกมาตัวใด ตอนนี้ได้สามกับหนึ่งแล้วค่ะ สามกับหนึ่งแล้ว รออีกตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ได้สามกับหนึ่งแล้วค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรขอให้คุณผู้ชมหมานๆเด้อได้เขามาเบิ่งแล้วค่ะ ให้ปัง ให้หมดหนี้หมดสินทุกคนค่ะ ปู่ตาในสถานที่แห่งนี้เพิ่นโผดผายให้แล้วค่ะเนาะ สาธุ เหมือนเลขหกเลย มันเลขหกหรือยังเนาะหรือเลขเก้าเนาะ แต่ลางๆจางๆค่ะคุณผู้ชม เลขหกละมั้ง จะเป็นเลขหกละค่ะ หรือคุณผู้ชมเห็นเป็นตัวใด เอาค่ะ ขอให้มันหมานกันเด้อคุณผู้ชมเด้อ ปูเพิ่นให้แล้ว หกนะคะ ตัดเอาก็ได้เด้อค่ะคุณผู้ชม คิดว่าเป็นเลขหกค่ะ ตัดเอาก็คือ อ่าสามหนึ่งสามหกนะคะ หกหนึ่งสามหนึ่งสามหกหกหนึ่ง หกหนึ่งบอค่ะคุณผู้ชม จะเป็นบนเป็นล่างค่ะอธิษฐานเอาค่ะ ศูนย์หรือหกเนาะ หกเลยหกที่อีหลีค่ะ คุณผู้ชม หกมาจริงๆ เอาจะเข้ากับสูตรนั่นบ่ค่ะคุณผู้ชม สูตรไหลไหมคะ สูตรไหลก็เป็นอ่า สูตรไหลที่หกกับเก้าไหมคะ เอาค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ ปูตาเพิ่นให้แล้วนะคะเนาะ ศาลปู่ตาแห่งนี้ให้ คุณผู้ชมแล้วเป็นสามหนึ่งหกค่ะ สาธุสาธุสาธุขอให้คิวให้แม่นเด้อปู่ตาเด้อ